สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคุณแม่ปราณีกับคุณลุงสุพจน์ครับอ่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้จะพาเดินดูสวนนะคะ ไปเบิงบักทั่วสิไปเก็บบักทั่ว ไปเบิงกะหล่ำดอก ไปเบิงข้าวโพดเด้อค่ะ
แล้วก็ไอ้ถังเรืองๆนั่นบรรจุอีหยังไว้ลุงพจน์
ยูเอ็นซี
ยูอินซีครับ
อ๋อผสมจุลินทรีย์ไว้สำหรับฉีดพ่นนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเขายางไปเบิ้งสวนกันนะครับนะไป
ครับครับ
จ้า
ครับไปเลยครับ
มาไปเบิงสวนเด้อค่ะ
อ๋อแม่ต้นอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ถ่วมหัวนี่คือต้นหยังครับ
อันนี้บักม่วงหิมพานต์
อ๋อต้นมะม่วงหิมพานต์ปลูกได้โดนไปแล้วครับคือต้นใหญ่สูงเร็วแท้
ปลูกได้ ได้ปีกว่าจ้า
โอ้โหครับนี่พี่น้อง
เพราะว่าใส่น้ำ
ปลูก
ยูอินทรีย์สมคอแสงนี่ล่ะ
ปลูกปลูกปีกลัวครับ ต้นสูงประมาณสามเมตรสี่สามเมตรกว่าแล้วครับนี่
จ้า
ดูครับ ต้นมะม่วงหิมพานต์ครับ
อันนี้มะม่วงไอ้
อันนี้ก็เพิ่งปลูกได้ปีเดียวครับ เป็นมะม่วงเอ่อ
จ้า มะม่วงเอ
ไอ้บักม่วงเหลืองๆบักม่วงเอียงม่วงน้ำผึ้งเด้อ อ่าม่วงขมิ้นม่วงขมิ้น
เออ เหลืองขมิ้น
อ่าครับนะ
จ้าอันนี้ก็
นี่ครับ ก็เป็นหน่วยแล้วล่ะครับถึงฤดูมันก็ก็จะเป็นดอกนะครับเนาะ
มะม่วงหิมพานต์
นี่ครับ
อันนี้ปีเดียวก็เป็นหมากแล้วนะนี่
ต้นมะม่วงหิมพานต์
นี่
โอ้ต้นใหญ่
ปีนี่หมากได้หลายลูกแล้ว
อ้าวบอกว่าติดลูกนะครับ ปีนี้นะครับ
เออติดลูก
นี่ครับ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ
ต้นมะม่วงหิมพานต์นี่ปีกว่า
เอ่อ ย้อนแสงไปหน่อยเนาะ ไปไปเรื่อยๆไหม
มา
อ่า
มาชมดู อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสอบถามอีกนิดนึงครับ สระน้ำทั้งสองฝั่งนี่ปล่อยปลาป่ะครับเนี่ย
ปล่อยจ้า
อ๋อนี่ครับเบื้อง
ปล่อยปลาตะเพียน
สระน้ำนะครับเนื้อที่ เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ อันนี้ประมาณ สามงานเนาะฝั่งนี้เนาะ
จ้า
นี่ครับฝั่งนี้ประมาณสามงานพอถึงไร่นะครับฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ยาวประมาณหนึ่งไร่นะครับ
อันนี้บอคอนโด
เดี๋ยวก็ คุณแม่ปลานี้ที่มาให้อาหารปลาให้เบิ้งนะครับ เดี๋ยวเขาพาไปฉีดพ่นจุลินทรีย์กันครับ
จ้า
ไป
อันนี้วอคอนโดนะนี่
อ๋ออันนี้ต้นอะโวคาโดนะครับ
จ้า ปีกว่านี่
ต้นใหญ่นะครับนี่สวยงาม
สวยงาม มา
ไป
เดินดู
เดี๋ยวจะพาไปเดินเดินไปดูต้นทุเรียนด้วยครับ สามารถปลูกทุเรียนได้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะครับ ปลูกทุเรียนเล่นๆไว้ต้นหนึ่งนะครับ อยู่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็น้ำที่นี่มันจะค่อนข้างเค็มนะครับ เป็นน้ำบาดาล แต่ว่าเราสามารถ ใช้น้ำจาก
จุลินทรีย์
สระน้ำข้างๆได้นะครับ เพราะว่าสระน้ำข้างๆนี่เขาเติมจุลินทรีย์อยู่เป็นประจำครับ ทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทั้งจุลินทรีย์จากขี้งัวขี้ควายนะครับเนาะ มันก็เลยสามารถเอามาลด ต้นผักต้นพืชได้สวยงามครับ
นี่ อันนี้ผู้ใดอยากหูในพี่น้องนี่
ต้นนี้ยังไง
อันนี้ใบออบแอบแกงเห็ดเด้อค่ะนี่กันแกงเห็ดแกงหยังนี่ใส่ยอดใบออบแอบนี่สิสมแซ่บนี่
อ๋อนี่ครับพี่น้อง
ยอดใบออบแอบนี่
ใบออบแอบในตำนานครับตอนผมน้อยๆผมเคยเห็นอยู่ผมนึกว่าสูญพันธุ์ไปหมดแล้วครับ
นี่ ตั้งแต่สมัยโบราณพุ่นละพ่อแม่พากินนี่
นี่ครับ
อืม
เบิ้งกันครับเบิ้งกันใกล้ๆนะครับ
ใครบ่เคยเห็นกับเบิ่งเด้อนี่ละใบออบแอบแกงใส่เห็ด
นี่ครับใบออบแอบนะครับ
อืม ไปเบิ่งบักฮุงนี่
นี่ครับต้นต้นบักกอครับ ต้นบักไงเลยครับนี่
อัน อันอันนี้ปลูกได้อันสองสามเดือนนี่กำลังติดผลนี่
อ๋อ ต้นบักกอนี่ปลูกได้สองสามเดือนนะครับติดเป็นเริ่มเป็นหน่วยแล้วครับ
เออ ก็จะขึ้นมาก็ติดเลย
แล้วต้นนี้นะครับแม่คือต้นใหญ่แท้ ก็ติดหน่วยแล้วนะบักกอเนาะ
เอออันนี้ก็รุ่นเดียวกันอันนี้ปลูกได้หกเดือน
อ๋อหกเดือนเนาะ
จ้า
นี่ครับ
นี่
ต้นมะละกอหกเดือนครับต้นใหญ่เริ่มเพิ่มครับเริ่มติดลูกแล้วนะครับ
กำลังติด อันนี้กระลำดอก
อันนี้กระลำดอก
อืมกำลัง
อันนี้พ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ป่ะครับ
พ่นได้จ้าพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่
อ๋ออันนี้ก็ คุณแม่ปานี้กับคุณลุงสุพจน์กับพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่เป็นประจำนะครับเนาะ
จ้า
อ่าพ่นให้พี่ให้น้องเขาเบิ้งในลุงพจน์ การการพ่นครับพ่นทางใบครับผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ หกร้อยมิลลิลิตรนะครับ กับน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นทางใบนะครับช่วยให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้เร็วถึงสามเท่านะครับ นี่ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็พ่นเหมือน ฉีดยาอะไรธรรมดาครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่สารเคมีนะครับ
อันนี้มันไม่ใช่ยา มันเป็น
ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
เออ
ปลอดสารพิษไร้สารเคมีนะครับ ช่วยให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้เร็วถึงสามเท่าเพิ่มผลผลิตนะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับที่ต้องการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เราจะมีตะกร้า ร้านค้าไว้ให้อยู่นะครับนี่ครับ อันนี้
นะ
ต้นนี้อย่างนี้แม่เนี่ย
ต้นผักกาดดอก
อ๋ออันนี้ผักกาดดอกนะครับ
เออ เก็บหมดแล้วนี่
อันนี้มันเริ่มแก่นะครับเก็บไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ไปทอนไปให้ปลานะครับเนาะ
เออมันแก่เก็บแล้ว เออ อันนี้
อันนี้บัคคารี
บรอกโคลีนี่
กำลังเป็นดอกครับปลูกไว้ใน
ดอก ปลูกในถุง
ถุง
ในกระถาง
ปลูกไว้ในถุงพลาสติกครับ
เออนี่
นี่ครับ
อันนี้พอได้กิน
อันนี้ปลูกไว้กินเองนะครับปลูกไว้รับประทานเอง
ปลูกไว้กินเองนี่ก็
นี่ครับ
ผักช
ก็ฉีดพ่นทางใบแบบนี้นะครับ
ี ต้นหอมผักชีนี่ นี่
เอ่อบอกไว้ก่อนนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับกลิ่นค่อนข้างจะแรงมากนะครับ
ปลูก ปลูกพอได้กิน
เหม็นเลยนะครับ
ปลูกพอได้กิน
อ่ากลิ่นเหม็นๆนี่ไม่ใช่ว่ามันเสียนะครับมันเป็นกลิ่นของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับไม่ใช่เน่านะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บถั่วแล้วนะครับที่นี้มาถึงสวนถั่วแล้ว
ใช่ไหม ต้องถั่ว อ่ามาเก็บถั่ว
สวนถั่วนี้ นี่ครับปลูกปลูกไว้ ปลูกไว้พอได้เก็บเกี่ยวไปตลาดเนาะคุณแม่ปานี้
จ้า อันนี้ถั่วฝักยาว
นี่ครับ เดี๋ยวพาเดินดู ถั่วฝักยาวที่ปลูกไว้นะครับ
อันนี้ถั่วฝักยาวดูสินี่
นี่ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถฉีดพ่นทางใบแบบนี้นะครับ หรือว่าลดลาดทางดินก็ดีนะครับ
อืม
ลดลาดทางดินจะช่วยเพิ่มไนโตรเจนในดินนะครับ แล้วก็ ช่วยให้ต้นพืชนะครับ หาอาหารได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ครับ สามารถฉีดพ่นทางใบแบบนี้ได้เลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ เป็นปุ๋ยแบบไร้สารเคมีนะครับ อันนี้บักบักทั่วนี่สายพันธุ์อย่างเนี้ย
สายพันธุ์ โอ้โห ไอ้สอนแดงนั่นนะ
บักทั่วซอนแดงบักทั่วซอนแดงเนาะ
จ้า อันนี้สายพันธุ์สอนแดง
อ่า อันนี้ใช้เวลาเก็บเกี่ยวจากจากมือจากเดือนครับปลูกไว้โดนเลยนะ
สี่สิบแปดวัน
อ๋อสี่สิบแปดวันก็สามารถเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับเนาะนี่เบื้องเบื้องหน่วยครับ
จ้า สี่สิบแปดวัน
สวยงามครับฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่เป็นประจำนะครับ อ่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้งถ้าทำได้นี่สวยงามเลยครับ ถ้าทำได้นะครับ
นี่
ถ้า ถ้าไม่ขี้เกียจนะครับ ฉีดพ่นจุลินทรีย์ทุกๆหนึ่งอาทิตย์นะครับพืชผลจะสวยงามนะครับแต่ของผมนี่สิบห้าวันครับสองอาทิตย์ฉีดทีหนึ่ง เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้ก็ทำนาด้วยนะครับ
นี่ ลูกใหญ่ยาว
นี่ครับ สวยงาม เดี๋ยวแม่พายางไอ้เบื้องต้นกล้วยทางพุ่นเนี่ยคือเห็นกล้วยน้ำว้าหลายฮะ
ไปย่างย่างก่อนพอ
เดี๋ยวจะเดินไปดูกล้วยน้ำว้านะครับ
ดูถั่ว
ดูครับถั่วก็
ถั่ว ดูสิถั่วนี่
สวยงาม
เออ
แจ่มมากครับนี่ต้นถั่ว
ดูถั่ว
ดกด้วยนะครับเนี่ย เป็นพั่วเป็นพั่วแบบนี้นะครับ ฉีดพ่นจุลินทรีย์อยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าอยากให้ดีนะครับ ต้นพืชเจริญเติบโตแข็งแรงครับ
ดูถั่ว
นี่ครับ อันนี้ก็เก็บไปส่งตลาดส่งเก็บไปส่งร้านค้าไหมน้องแม่
จ้าขายเองก็ขาย
ขายเองก็ขายครับเราเก็บไปส่งร้านค้าก็
ไปส่งร้านค้า
ก็ ส่งคือกันนะครับเนาะ
จ้า จ้า ไอ้ยางปู คุณปู
ปูสมมหาครับ
เออ อัน เดี๋ยวก็พุ่นพุ่นเอาไปไว้พุ่นละปูไว้ได้แค่นั้น
อ๋อเอาของมาให้นะครับเนาะ
จ้า
ไปเดี๋ยว ไปต่อครับไปต่อ
เดี๋ยวพาเขาถ่ายรูปก่อนนี่
<laughs>
อันโดนดูกล้วยนี่
นี่ครับ กล้วยน้ำว้าครับพี่น้องเอ้ยจากว่าจะเครือครับ
เออ เฮ้ยบ่ได้ปิดน้ำเลยนี่
มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้องเดี๋ยวสิเอาไปฝากพี่ฝากน้องอยู่กรุงเทพอยู่เด้อ
อืม เออ
นี่เบิ้ง เครือนี่น่าจะแก่แล้วมั้งเนี่ยเนาะลุงพลเนาะ
แก่แล้ว
นี่เครือนี่น่าจะตัดได้แล้วครับพี่น้อง
อืม ทางพุ่นก็แก่
กล้วยน้ำว้าครับต้นนี่น่าจะสูงแล้วแล้ว แค่สิบเมตรผมว่างี้เนาะ
เออ มันงาม
เพราะว่ามันหนาตึบเลยครับพี่น้อง
มันสวยงามมันงาม
ฝั่งทางนี้ก็เป็นป่าอ้อยเนาะ
เออเพิ่นป่าอ้อยเบิ่งกล้วยพุ่น
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องกล้วย
อืม
เต็มไปหมดครับจังว่าจะเครือครับนี่ นี่ครับ อันนี้ก็เอามาเฮ็ดขนมเนาะแม่เนาะนำงานวัดงานว้าหรือว่าเอาไปตลาดก็มีคือกันเนาะ
จ้า จ้า เอาไปขายเอาไปตลาดเอาไปส่งเขาแน่ เฮ็ดขนมเฮ็ดข้าวต้มพัด
นี่นะครับ ผลผลิตจากสวนมงคลบ้านหนองปลาซิวนะครับ โดยฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะเป็น บัว บัวแดง
บัวแดงนั่นแม่น
แม่เนาะแม่
เอามาแกงส้ม
บัวแดงครับโอ้ยังงาม
บัวแดงแกงส้ม
นี่ครับพี่น้องซูมให้พี่น้องครับเบิ่งใกล้ๆเลย
แกงกะทิ อร่อย
โอ้โหสุดยอดครับนี่ครับบัวแดง
ย่างย่างไปปิดน้ำเนี่ย
สวยงามครับ
ไม่แน่มึงสิกหูน้ำไหล
เปิดอะไรเองไง
บ่
นี่ครับ
แล้วก็แล้ว แล้วก็แล้ว
เดี๋ยวที่พาไปเบิ้งป่าในน้ำด้วยป่ะเนี่ยพี่น้อง โอ้นี่ปีกล้วยตัดไปถึงในแม่เนี่ย
ตัดเมื่อวานนี่
อ๋อโอเคเดี๋ยว ยังสามารถใส่ได้อยู่เนาะนี่ปีกล้วยปีเนี่ยเนาะ
เออใส่ได้ นี่กล้วยนี่
โอ้โห
แก่แล้วนี่
พี่น้องเบิ้งเบิ้งกล้วยด้วยนี่หวีนี่ครับ
หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่เบิ่มเพิ่มครับ
เออ
น้ำในสระนี่นะครับมันจะ ซึมอย่างเร็วนะครับแต่ว่าของเรามันมีน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับเราจะสูบใส่เป็นประจำนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ต้นมะเดื่อชุมพร ติดลูกแล้วนะครับ
ติดแล้ว
ติดลูกแล้วนี่นี่นี่
อืม <laughs>
นี่คือต้นมะเดื่อชุมพรครับ แล้วก็นี่ก็คือต้นมะขามเทศ
เออ
สีชมพูครับ อ่ะแม่ไปนี่ก็พาไปเบื้องป่านะครับ
ขึ้นเทิงบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวให้อาหารปลาให้เบื้องดูมันมีปลาหลายบ่
โพดอาหารปลามันในโพด
นี่ครับ
บ่
เดี๋ยวสิแม่ คุณแม่ปานีนะครับให้อาหารปลานะครับ แล้วก็จะให้คุณลุงสุพจน์นะครับใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้พี่น้องเราดูนะครับ ว่าการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับพื้นที่สิบไร่เนี่ยโอ้พื้นที่หนึ่งไร่เนี่ย เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับ
เอา หัวอาหารมาแน่ โอ้นี่
หนึ่งไร่นะครับต่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสิบลิตรนะครับบำบัดน้ำลดสารเคมีในน้ำนะครับเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับช่วยให้ปลาเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับ
ถือ น้ำ เด้อเบิ่งป้าเด้อบัดนี้โว้ยป้ากำลังเลี้ยง
อ่านี่ครับ
ได้สามเดือนนี่
ดูครับ ดูครับ
คุณ
อือหือมันย่อนแสงเนาะมันเหลียวไม่ค่อยเห็นเนาะ
คุณ เออคุณ
อย่างกับปริญญาครับพี่น้อง บัวบะบัวบะอยู่ เอาไปให้ฟังพุ่นด้วยมองนี่มันมันย้อนย้อนแสงอาจจะเหลียวบ่เห็นครับ
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวมาให้ฝั่งนี้ลองดูครับ
ไปพุ่น
อันนี้ อันนี้ก็เป็นเทียงนา อยู่ในหนองน้ำนะครับ ผมเฮ็ดไว้เวลามาจากกรุงเทพมาพักผ่อนนะครับ ฟังนู่นเลยไหม เดี๋ยวจะมาให้ฝั่งนี้ลองดูนะครับปลามันจะวิ่งมาหรือเปล่า นี่ครับ เดินรอบทิศทางได้เลยนะครับ
ปลาบ่มาฝั่งนี้
อ๋อปลามันวิ่งไปฝั่งนู้นหมดแล้วนะครับ
พดเคยเอาไปพุ่น ไปอยู่พุ่นหมด
อ่ะฝั่งนี้
มันอยู่พุ่นทางพุ่นกินผัก
ฝั่งนี้ปลา
อันนี้มีแต่ปลาใหญ่
ปลามันร้อนแดดนะครับมันจะไปหลบแดดอยู่ฝั่งทางนู้นหมด อ่าแล้วทีนี้ก็ เดี๋ยวผมจะใส่เติมจุลินทรีย์ลงลงไปใน สระน้ำให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ดูครับ เยอะนะครับเนี่ยปลา ตัวประมาณ สามนิ้วได้นะครับ อ่ะแล้วทีนี้ก็ ลุงพจน์เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปนะครับ เทลงไปเลย การเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในน้ำนะครับ เราก็สามารถผสมน้ำแล้วก็สาดสาดไปได้นะครับ หรือเทลงไปตรงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับสิบลิตรต่อเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป
ใช่ละอันนี้ ฮะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดู
ปักไว้ทางใดคือ
สวนนาข้าวนะครับ ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวจะพาไปดูนาข้าวอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ข้าว เอ่อ ก็เริ่มโตแล้วนะครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับนี่
ออกรวงแล้ว ข้าวออกรวงแล้ว
นี่ครับ ข้าวหอมมะลิ อันนี้ก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมือนกันนะครับ สวยงามครับ โอเคก็ขอกบการบันทึกเพียงแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ